แนวทางการรักษาในปัจจุบันนะครับ มันก็จะมีแนวทางแบบฉบับมาตรฐานเรียกว่า conventional แล้วก็แนวทางใหม่ใช่ไหมครับ
อืม
อย่างเรื่อง conventional นะครับก็จะมีเรื่องของการใช้ยา อันนี้อาจจะเคยได้ยินชื่อกันอยู่แล้ว
อืม
ไม่ว่าจะเป็นพวกไวอากร้า ทาดาลาฟิลต่างๆ ยากินเฉพาะกิจ ยาฉีด ยาสอดเฉพาะที่เพื่อให้แข็งตัวนะครับ บางทีก็มีการใช้พวกกระบอกสุญญากาศเป็นต้นนะครับ
อืม
แล้วก็แต่ว่าตอนนี้ที่หมออยากจะมาพูดให้ฟังอ่ะคือมันมีแนวทางการรักษาที่เป็นแนวทางทางเลือกนะครับ
อืม
ก็จะเป็นการใช้เครื่องมือที่เรียกว่า shock wave แล้วก็อย่างที่ 2 ก็จะเป็นการฉีดเกล็ดเลือดเข้มข้นที่เรียกว่า PRP คือตัวการรักษาทางเลือกเนี่ยมีขึ้นมาเพราะว่าหนึ่งเลยคือบางคนนะครับเขาทานยาแล้วเขาไม่ happy ใช่ไหมครับอย่างยาพวกนี้บางคนทานไปเนี่ย มีปวดหัว มีหน้าแดง มีเจ็บแน่นหน้าอก มีอาการมีผลข้างเคียง หรือบางคนอย่างเงี้ยครับ คุณหมอด้านอื่นไม่ให้กิน มีข้อห้าม เขากินยาไม่ได้เขากินยาแล้วเขาจะมีปัญหา แล้วก็ไม่อยากจะไปไกลถึงขั้นที่จะไปทำการผ่าตัดใส่แกนเทียม เราก็เลยมีการรักษาทางเลือกขึ้นมา ก็จะเป็นเรื่องของ shock wave กับ PRP ครับ
อืม